ค่ะ สวัสดีค่ะ มาต่อกันเลยกับจอมพลฟาร์มนะคะ เป็นฟาร์ม อ่า คนทำบอนนะคะ เป็นบอนยักษ์ บอนกระดาษ วันนี้เรามีบอนกระดาษดำที่ต่อเนื่องมาจากคลิปที่แล้วก็คือ เอ่อ ตัดแบ่งลำต้นเพื่อขยายพันธุ์นะคะ นี่ค่ะที่เป็นตัวอย่างก็อายุหนึ่งเดือนบ้างสองเดือนบ้างนะคะ ก็เริ่มออกกัน แต่ช่วงนี้อากาศเดือนมีนาเนี่ยจะฝนน้อยแล้วก็แดดแรงมากนะคะ ก็จะทำให้ใบที่ออกใหม่ใบแรกๆก็คือจะจะมี เอ่อขอบเหลืองบ้างนะคะ แต่ก็ใบต่อไปเราก็ เอ่อให้น้ำให้ปุ๋ยให้อาหารเขาก็จะดีขึ้นนะคะ นี่ค่ะนี่นี่แข็งแรงแล้วนี่ค่ะนี่สามเดือนแล้วสามเดือนกว่าแล้วต้นนี้แข็งแรงแล้วนะคะต้นนี้ก็เริ่มที่จะผลิต <laughs> ใบสวยๆให้เราได้ชื่นใจนะคะ คนที่ชอบต้นไม้เวลาต้นไม้โตขึ้นนะคะ แล้วก็มีความเขียวสดนะคะ ก็เลยจะมีความความสุขความชุ่มฉ่ำในหัวใจนะคะ เรามาดูต้นที่เราเอ่อไว้เพื่อจะขยายพันธุ์แบบเมล็ดนะคะ หรือคือปล่อยเขามีดอกนั่นเองค่ะ ดอกของอ่าบอนกระดาษดำนะคะ นี่ลักษณะจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ สวย แต่เราวิธีการผสมพันธุ์ที่บางบางท่านมีนะคะ แต่ว่าก็ไม่เคยติดเมล็ดคือเราก็ใช้พู่กันนะคะ ป้ายขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงให้เขาผสมเกสรตัวผู้ตัวเมียนะคะ แล้วก็จะติดฝักที่ตรงนี้นะคะ จะมีเมล็ดแต่ว่าปริมาณไม่เยอะ คือเขาจะไม่ไม่เก่งทางด้านเมล็ดเท่าไหร่ แต่เขาก็จะขยายพันธุ์โดยการอีกแบบหนึ่งก็คือลำต้นนะคะ เราขุดลำต้นมาแล้วก็แบ่ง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 เป็นท่อนๆ แล้วก็ไปปักชำได้เลย และอีกแบบวิธีหนึ่งคือเขามหัศจรรย์จริงๆนะคะ ต้นกระดาษดำนี่ก็เขาจะมีอ่านอมานะคะ หรือก็จะมีตุ่มตาราก แล้วก็เขาจะมีอ่าบางท่านก็เรียกว่าไข่บอนนะคะ ก็จะขยายมาเป็นลำต้นเล็กๆแบบนี้นะคะ เพื่อเราจะถ้าเราจะเอาไปเพื่อขยายต่อก็สามารถขุดแบ่งแล้วก็ไปปลูกได้นะคะลำต้นของเขาจะมีลักษณะที่โดดเด่นกว่าบอนสีอื่นๆ ก็คือลำต้นเขาจะดำเข้มเขียวอมน้ำตาลด้วยนี่นะคะ ต้นนี้ใหญ่มากนะคะ สูง สองสาม เมตร สามเมตรได้นะคะ ต้นนี้ใหญ่สมบูรณ์แล้วก็ใบเขาจะหนานะคะ แข็งแรงเขียวแล้วก็หนานะคะ มีความหนาของใบ ได้รับการดูแลอย่างดีนะคะ ได้น้ำได้อาหารที่สมบูรณ์เขาก็จะทนต่อแสงแดด ทนต่อความร้อนได้นะคะ น้ำที่สำคัญเราก็อย่าขาดนะคะ ต้องให้ทุกวัน นี่ค่ะ มีต้นเล็กต้นน้อยที่เราแบ่งมาขยายนะคะ เพื่อจำหน่ายเนี่ยให้กับผู้ที่มีความ ต้องการจริงๆต้น บอนกระดาษดำเนี้ยมีความต้องการสูงนะคะ ทางตลาดเนี่ย กำลังเป็นที่นิยมนะคะ นี่ใบข้างหลังก็ก็สวยนี่ค่ะ เห็นไหม สนใจติดต่อสั่งซื้อได้ที่จอมพลฟาร์ม แอดไลน์ มาได้เลยค่ะ หรือไม่ก็ไปที่เพจนะคะ เขียนภาษาอังกฤษว่าจอมพลฟาร์มนะคะ ก็จะขึ้นนะคะในเพจ ก็ได้นะคะ หรือแอดไลน์ก็ได้ นี่ค่ะ เจ้าของนะคะ แล้วก็เป็นผู้ดูแล พูดอะไรหน่อยไหมคะ
นี่นะครับ พามาดู สวยงามไหม
<laughs> งามค่ะสวย
ตัวนี้จริงๆ ช่วงนี้มันช่วงแล้งจริงเรา
แต่
เราให้น้ำเขาไว้ ถ้าเกิดว่าตรงช่วงหน้าฝนเนี่ยเขาจะงามมากเลย ตอนนี้เห็นไหมมีลูกเพิ่มละมีลูก
แตกหน่อ
แตกหน่อ
ค่ะ เขา เขาเก่งนะคะ แต่เราก็ต้องดูแลที่จะ ถ้าเราชอบต้นเดี่ยวๆ เราก็คอยพยายามที่จะเอาลูกเขาไปใส่กระถาง
นี่นี่
กระถางสวยๆก็ได้ค่ะ
นี่ไข่เขาออกมาไกลนะเนี่ย
อืม ค่ะ
นี่นี่นี่เขาขยายออกมาไกล จากต้นแม่เขาเขามาจากรากรากแล้วเขามาออกไข่ตรงนี้ ออกไข่ใต้ดินนี่นะเขาก็เขาก็ เขาก็มีต้นเพิ่มได้แล้วเห็นไหม
ค่ะ แล้วก็มีหลายพันธุ์มากจริงๆแล้วมีทั้ง เอ่อบอนยักษ์ก็มีนะคะ ก็ขยายพันธุ์ ตรงนี้จะเป็นโซน จะเป็นโซนของบอนกระดาษดำ เดี๋ยวเดินก็ต้องดูนิดนึง เผื่อเดี๋ยวจะไป เหยียบเขาต้นเล็กต้นน้อย ตรงนี้ก็เป็นเนื้อที่ที่ ใช้สอยให้เต็มพื้นที่ก็คือให้ให้ได้ประโยชน์มากที่สุดก็จะปลูกใต้ต้น ทุเรียนบ้าง มีกล้วยบ้าง
ขยายพันธุ์ไว้นี่จะบอนยักษ์แต่ยังไม่ยักษ์
ค่ะ ค่ะ ยังไงก็ติดตามแล้วฝาก กด ซับสไครบ์ กด กดถูกใจ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ แล้วก็หากสนใจสั่งซื้อก็สามารถ สั่งกันเข้ามาได้นะคะ มีรองรับ ให้กับลูกค้าละ จำนวนมากเลยค่ะ
ต้องการวิธีการดูแลรักษาหรือการปลูกก็ สอบถามกันเข้ามาได้ครับ
ค่ะ ค่อยเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ